สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เอิร์ธรู้โลกรู้ คลิปนี้ครับผมจะพาไปฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย เมื่อได้ชมการแข่งขันเตอร์กิชวอลเลย์บอลลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาล วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซาริเยเบเลดิเยสโป ทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ออกไปเยือนกาลาตาสลายทีมอันดับที่ หก โดยเจ้าบ้านทีมกาลาตาสลายมีผลงานชนะ เจ็ด แพ้ สาม มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คะแนน ขณะที่ทีมเยือนอย่างซาริเยเบเลดิเยสโป มีผลชนะ สาม แพ้ เจ็ด มี เก้า คะแนน และเกมนี้ได้ส่งอัชราพรคงยศลงสนามเป็นตัวจริง ส่วนด้านชัชชุอรโมกศรีมีชื่อเป็นตัวสำรอง สรุปผลการแข่งขันปรากฏว่าเกมนี้ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุก แต่เจ้าบ้านมีทีเด็ดในเกมรุกที่ดีกว่า ก่อนที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า เราจะมาดูกันครับ เมื่อซาริเยเบเลดิเยสโปแพ้ให้กับทีมกาลาตาสลายไป สามต่อศูนย์ เซตอย่างสูสี ว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเขาจะมีความคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ ความคิดเห็นของท่านแรกกล่าวว่า สงสารบุ๋มบิ๋มกลายเป็นโค้ชไม่ไว้ใจไปเลย โดนดองไปแล้วหนึ่ง นี่ว่ายังไงบิ๋มก็ดีกว่าเบอร์สี่บล็อกดีกว่าตีวัดกันที่ใจ เบอร์สี่ใจกว่าดีกว่านิดๆ สรุปแล้วเอาบิ๋มลงมาเถอะ และท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่า ผมว่าโค้ชแย่กว่าคนเก่านะ เบอร์สี่เด็กในคาถาทีมนี้ได้แค่นี้จริงๆ มีของดีไม่ใช้ บุ๋มบิ๋มฟิตร่างกายไว้อย่าท้อ ไม่ลงดีไม่เหนื่อย จริงๆแล้วบุ๋มบิ๋มเป็นคนรับลูกดีคนหนึ่ง มีลูกนั้นลูกเดียวที่รับล้น ถ้ามือเซตเก่งลูกนั้นคงผลักลงไปแล้ว ถ้าเราย้อนดูคลิปเก่าที่แข่งกับทีมระดับโลกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เวิลด์กลางปีที่ราชมังคลา แข่งกับเมกาบราซิลอิตาลีตุรกี บุ๋มบิ๋มจะรับลูกเสิร์ฟได้ดีมาก เสิร์ฟได้แต้มใส่อิตาลี สิบเอ็ด ลูก ผมชอบดูคลิปพวกนี้ ผมจึงว่าบุ๋มบิ๋มเป็นคนรับบอลดีคนหนึ่ง ถ้าใครเถียงไปเปิดดูคลิปเก่าได้เลย แล้วท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้อีกว่า ต้องยอมรับบอลแรกเบอร์สี่มาดีนะพักหลังๆ ตอนแรกๆเริ่มลีกบิ๋มมาดีนะ แต่พอหลังๆน้องเล่นไม่ออกก็ต้องตามนั้น เบอร์สี่พอเขาได้รับโอกาสแล้วทำได้ก็ต้องยอมรับเขา เดี๋ยวน้องก็ได้ลงอีก ลีกยังอีกยาว และคอมเมนต์ถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่า ลงไม่ถึง ห้า นาทีผิดพลาดหน่อยก็ต้องสาบยาว แทนที่จะให้กำลังใจนักกีฬาคนบางกลุ่มดีแต่แซะ และท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่า ต้องเข้าใจคนที่เขาไม่ชอบมันก็จ้องจะด่าอยู่แล้วแค่ก้าวขาลงไป ต่อให้เล่นดียังไงมันก็ด่า คิดเสียว่าเสียงหมาเห่าละกัน และท่านถัดมาก็ได้มาให้มุมมองไว้ว่าส่วนตัวคิดว่าโค้ชคนเก่าดีกว่านะ หนึ่ง เวลาลงเล่นแต่ละนัดทีมซาริเยเก็บแต้มมาได้พอสมควร สอง เพียวเพียวบุ๋มบิ๋มได้ลงหาประสบการณ์เกือบทุกนัด ข้อเสียคือ หนึ่ง แก้เกมไม่ค่อยได้ สอง ไม่ค่อยให้ลูกทีมได้ลงไปหาประสบการณ์ ความเห็นส่วนตัวห้ามดราม่านะครับ แล้วท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่า งงเขาซื้อตัวไปให้ยกระดับทีมเขาหรือเปล่า เขาไม่ได้ให้ไปฟรีนะ และอีกอย่างเขาก็ต้องหวังในผลงานของนักกีฬาอยู่แล้ว ใครศักยภาพดีกว่าก็ให้ลงเป็นตัวจริง คนเป็นโค้ชเขามองออกแน่นอนครับ แล้วคอมเมนต์ถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่า หัวเสาเอเชียสู้บล็อกฝรั่งยากมาก เพียวตีจนเหนื่อยจมก็บ่อย ผมว่าถ้าเป็นทีมชาติต้องโยนเร็วแบบญี่ปุ่นถึงจะไหว ตอนนี้มีแค่จูกับคิมที่รอดในลีกตุรกี ซึ่งก็สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ อัพ และท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่า ไทยเล่น speed บอลอยู่แล้วครับ มีไทยกับญี่ปุ่นที่เล่น แต่ต้องขึ้นอยู่กับตัวเซต ซึ่งไทยมีนุสลากับพรพันธ์ที่เล่นได้ แนะนำให้ไปดูไทยเจอญี่ปุ่นในเวิลด์กรังปรี สองพันยี่สิบเจ็ด ใน YouTube ครับ ไทยจะเด่น speed บอลในเกมรุก ส่วนญี่ปุ่นจะเด่นในเกมรับ คอมเมนต์ของท่านถัดมา จะว่าอะไรไหม ถ้าฉันบอกว่าโค้ชพังกว่าเดิม และท่านถัดมาก็ได้มาตอบแย้งใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่า คิดว่าดีขึ้นนะ แต้มสูสี แต่คนตีทำแต้มฝั่งเรามีน้อยคน และเขาก็ดักทางได้หมด ฝั่งนู้นเขามีแทนกันได้หลายคน ดักทางเขายากกว่า และคอมเมนต์ถัดมาก็ได้มาให้มุมมองไว้ว่า ฟอร์มบุ๋มบิ๋มยังไม่ดีนะ ตอนนี้ขอเลือกเบอร์สี่ก่อน เอาจริงๆ ถ้าเปิดบอลแรกได้บุ๋มบิ๋มก็ตีได้แหละแต่ตำแหน่งหัวเสาต้องเปิดบอลแรกแต่ดันแหกและเบอร์สี่เปิดบอลดีกว่า นิ่งกว่าสมดุลทีมดีกว่า นี่ว่าโค้ชคิดถูกนะ ติ่งอย่าอวยเกินเบอร์ อย่างน้อยแพ้แบบไม่ขาดลอยก็โอเคนะ และท่านถัดมาก็ได้มาตอบเสริมใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่า จริงเบอร์สี่บอลแรกดีมาก ถ้าไม่ได้นางวันนี้แพ้ขาดกว่านี้แน่นอน พวกติ่งบ้าๆบอๆที่อวยแบบไม่ลืมหูลืมตาพักก่อน แล้วท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้อีกว่า เบอร์สี่วันนี้ครบเครื่องจริงต้องยอมรับ บอลรับบอลตบมาหมด นางดึงสติตัวเองเก่งมาก ไม่หลุดจมบล็อกไม่เป็นไรเอาใหม่ no สน no care และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามไว้แบบนี้ครับ มีวิธีไหนบ้างที่ลงไปแล้วทำให้โค้ชไม่กล้าเปลี่ยนออก แล้วท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่าทำคะแนนได้ และคอมเมนต์ถัดมาก็ได้มาถามไว้ว่าทำไมบางคนชอบสร้างดราม่าเวลาเขาตบติดบล็อกก็ว่าจมตบไม่ฉลาด และคอมเมนต์ถัดมาก็ได้มากล่าวไว้แบบนี้ครับเบอร์สี่อยู่หลังขุดบอลไม่ได้เลยพอมาอยู่หน้าก็ตีไม่ได้แต้มแต่สิ่งที่เบอร์สี่มีคือเปิดบอลแรกดีมากอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ตำแหน่งหัวเสาต้องมี และท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่าเหมือนคนในทีมเล่นไม่เข้าขากันเลยสงสารเอาน้องเราไปยืนนานจนเล่นไม่ออกเลยคนของเราเก่งไปเล่นกับเขาดูด้อยไปเลยเสียดายจัง คอมเมนต์ของท่านถัดมาวันนี้ถือว่าเล่นได้ดีนะคะแนนสูสีตลอดเสียดายเซตสามจังมีให้ลุ้น และท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่าเซตแรกน่าเสียดายเข้าไปอีกนำมา ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด มาเสียท่าโค้งสุดท้ายยาวไปยาวไปจบ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ซะงั้นงงงวยเลยเราแต่เกมโดยรวมก็โอเคอยู่ทีมอันดับที่หกของตอนนี้เอาชนะทีมอันดับที่สิบเอ็ดหรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่เราก็โอเคนะสู้ๆนะสาวๆทำให้เต็มที่ถึงน้องบุ๋มบิ๋มจะเล่นไม่ออกรับลูกหลุด สองสาม ลูกแล้วลงน้อยมากก็ต้องเข้าใจน้องกันบ้างนะ เพราะทั้งหมดเป็นการวางแผนการเล่นของโค้ชเขาเราส่งกำลังใจให้น้องไปจะดีมากๆสู้ๆสาวๆและความคิดเห็นถัดมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับความคิดเห็นของท่านสุดท้ายได้กล่าวไว้ว่า เป็นกำลังใจให้ชัชชุอรกลับมาสู่ฟอร์มเก่งอีกครั้งส่วนติ่งของบุ๋มบิ๋มเลิกข้างเป็นหมาบ้ากัดคนนั้นคนนี้ได้แล้วไม่ได้ก็คือไม่ได้เลิกโทษนั่นโทษนี่หัดรู้จักอายแฟนคลับต่างชาติหน่อยก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเมื่อทีมซาริเยเบเลดิเยสปอร์ของอัชราพรและชัชชุอรแพ้ให้กับกาลาตาสลายไปศูนย์ต่อสามเซตผู้ทำแต้มสูงสุดของซาริเยคืออัชราพรและเซอร์เซอร์วิสทำได้สูงสุดเท่ากันคนละแปดคะแนนโดยเกมต่อไปของซาริเยจะได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองพบกับ พี ที ที ในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.